สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม SpongeBob Tower Defense อีกแล้วนะฮะ วันนี้จะพามาดูกันนะครับว่าตัวไหนที่ buff บ้างนะฮะในอัปเดต 18 ล่าสุดนี้นะครับ มีตัว buff เยอะมากๆเลยนะครับ ก็เป็นข้อมูลจากทาง Official นะทุกคนเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับผมหน้าตาของโพสต์ที่เขาแนะนำมาจาก Discord ของคุณ Wonderwork นะครับผมก็นี่ครับเขาบอกว่าอัปเดต 18 Unit Balance นะครับทุกคนเขาบอกว่าเป็นการที่ทดสอบที่ว่าจะไปได้ด่านไกลที่สุดแค่ไหนนะทุกคนไม่ได้ทดสอบแบบว่าเพิ่ม damage นะครับแต่เขาจะให้ดูกันว่า buff ไปแล้วเนี่ยไปได้ไกลแค่ไหนนะครับทุกคนเขาจะทดสอบในด่านของ Con Street นะครับผม แล้วก็ของ Endless A นะก็คือเป็นโหมด Infinity ของด่าน A นะฮะโอเคครับผมแล้วก็เขาจะ test อยู่ที่ตัวเลเวล1นะครับทุกตัวจะเลเวล1หมดเลยนะครับแล้วก็อัพตันนะฮะโอเคครับก็ตัวแรกนะฮะแกรี่นะฮะจากที่ไปได้แค่8 wave นะฮะ buff มาเป็น28 wave เลยนะครับผมเพิ่มมาแบบ20 ดื้อๆเลยนะฮะทุกคนเพทริกนะครับผมจาก14 wave เป็น42 wave นะครับทุกคนแซนดี้จาก14 wave เป็น42 wave นะครับผม SpongeBob นะจาก14 wave เป็น36 wave นะครับสควิดวาดจาก14 wave เป็น42 wave นะครับผม บ n นาเคิลบอยนะฮะจาก13 wave เป็น55 wave เลยนะครับโอ้เพิ่มมาเยอะมากนะครับทุกคนทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะแล้วก็บับเบิลบาร์นะทุกคนจาก14 wave เป็น56 wave นะครับทุกคนแล้วก็กินี่สแกนลอปนะครับทุกคนจากอันนี้ไม่ buff นะ70 wave เหมือนเดิมนะครับถือว่าเก่งนะเนี่ยทุกคนตัวนี้นะฮะ โอเคครับแล้วก็เป็นโกฟี่กูเบอร์นะฮะ Water นะครับผม buff จาก28 wave เป็น56 wave นะครับทุกคนจิมนะครับ14 wave เป็น56 wave นะครับ ส่วนบานาเคิลนะครับผมเท่าเดิมนะครับต่อไปเป็นคาราเต้ SpongeBob นะจาก12 wave เป็น70 wave นะครับแล้วก็แบนกิ๊กแซนดี้นะครับเท่าเดิมนะครับแบนกิ๊กสควิดวาร์ดนะเท่าเดิมนะครับอ๋อผมเพิ่งรู้นะเนี่ยแบนกิ๊กสควิดวาร์ดนะสามารถโซโล่ได้นะฮะ ไปถึงได้140 wave นะถือว่าเก่งมากๆเลยนะทุกคนนะฮะแล้วก็ส่วนแบนกิ๊กแซนดี้นะฮะ168 wave เลยนะไม่ธรรมดานะครับเนี่ย แล้วต่อไปนะฮะบับเบิลบัดดี้นะทุกคน14 wave ไป154 wave นะทุกคนโอ้โหทุกคนครับ buff คือ buff โหดจัดๆเลยทุกคนนะฮะ buff คือแบบ buff ก็ตะโกนเลยทุกคนจากตอนแรกแค่14 wave นะครับต่อไปครับ Electric นะฮะ West Band นะทุกคนจาก112 wave นะครับเป็น168 wave เก่งขึ้นมากๆเลยนะครับเก่งขึ้นกว่าแบนกิ๊กนะผมเลยมาใช้แทนแบนกิ๊กเห็นไหมหลังๆมาที่ผมไลฟ์นะผมใช้แทนแบนกิ๊กนะทุกคนต่อไปเป็นแกนมานะครับผม Square Pan นะทุกคน buff มานิดหน่อยจาก112เป็น126นะทุกคน นะครับผมต่อไปเป็นเควินซีนะ Cucumber นะครับเป็นดอกไม้ทะเลนะฮะจาก14 wave เป็น126 wave นะโอ้โห buff คือแบบ buff มาเกิน 100% นะทุกคนโคตรเวอร์จัดนะฮะทุกคน ต่อไปนะฮะคาราเต้แซนดี้นะครับจาก14 wave เป็น168 wave นะครับทุกคนลอร์ดโรยัลไฮเนสนะครับผมจาก42 wave เป็น126 wave เพิ่มคือแบบ buff ทุกตัวจริงๆนะฮะผมชอบมากในเกมแนวนี้ที่แบบเขาแบบใส่ใจตัวละครเก่าๆนะทุกคนไม่ใช่แบบว่าแค่เอาตัวละครอัปเดตใหม่ๆมาขายนะก็ลืมตัวละครเก่าๆนะซึ่งดีโคตรๆเลยนะต่อไปมิสเตอร์พับธรรมดานะฮะก็84 wave เป็น139 wave จากปกติก็ไปได้ไกลอยู่แล้วเนี่ยเพิ่มมาอีกไกลกว่าเดิมอีกนะฮะต่อไปเป็นโอแมน เจนกินนะทุกคนก็42 wave เป็น140 wave นะต่อไปน้องเพิร์ลนะไข่มุกนะตัวอดีตอันดับ1ของตัวต้นเกมนะทุกคนจาก56 wave เป็น126 wave นะทุกคนถือว่าเก่งขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเยอะมากๆเลยนะทุกคน ต่อไปเป็นสล็อปปี้ ลาซิโอนะทุกคนเป็น13 wave จากตอนแรกเป็น13 wave ตอนนี้เป็น140 wave แล้วโหเพิ่มมาเยอะมากนะครับต่อไปเป็น สกิเลียมนะครับผมแฟนซีซอนอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนจาก 84 wave เป็น 154 wave เลยทุกคน ต่อไป Atomic Flounder นะฮะจาก 70 wave เป็น 168 wave เก่งขึ้นเยอะมากๆเลยนะคน ต่อไปตัว Baby Baby Prune นะครับทุกคน Baby Prune ตัวนี้นี่หายากมากๆเลยนะครับ ก็จาก 28 wave เป็น 168 wave นะครับ โอเคนะฮะ ต่อไปนะครับ มาถึงในโหมดของ Epic แล้วก็ Legendary นะฮะทุกคน โอเคครับ ต่อไปเป็น Band Geek Patrick นะฮะ จาก 126 เป็น 182 นะทุกคนเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับแบนกิ๊กแพงตันนะครับผมจาก 126เช่นกันนะฮะเป็น 182 เช่นกันแสดงว่าตัวนี้เก่งเท่ากันเลยนะฮะพอๆกันนะครับทุกคน ไม่ต่างกันเข้าไปได้ wave 182 เหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็น Dirty Bubble นะครับทุกคนนะ Dirty Bubble นะฮะจาก 56 wave นะฮะเป็น 182 wave เฮ้ยเก่งขึ้นแบบเยอะมากๆเลยทุกคนเก่งขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะฮะทุกคนต่อไปเป็นคาเรนนะฮะจาก 14 wave เป็น 182 wave นะเก่งสุดๆเลยนะต่อไปเกนนี่เทนตาเคิลนะครับไม่ buff เพราะว่ามันเก่งอยู่แล้วนะฮะไปได้ที่ 238 wave นะฮะถือว่าสุดยอดนะครับต่อไปเลอรี่เดอะล็อบสเตอร์นะครับทุกคนจาก 98 wave เป็น 182 wave นะฮะต่อไปเป็น Mermaid Man SpongeBob นะผมจาก 140 wave เป็น 182 wave นะครับต่อไป Princess Mindy นะครับผมจาก 14 wave เป็น 196 wave โอ้โหแบบโคตรโหดโคตรเยอะโคตรอันตรายนะทุกคน ต่อไปเป็น Petty Obsession Squidward นะทุกคนอ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับทุกคนก็ 84 wave ไปเปลี่ยนเป็น 182 182 wave นะทุกคนโอเคต่อไปเป็น Sand Creature นะครับทุกคนตัวนี้เก่งมากเลยเนี่ยไปได้อยู่แล้วก็คือแบบไม่ปรับใหม่นะเพราะว่ามันเก่งอยู่แล้วนะฮะ196 wave นะทุกคนต่อไป Texas Sandy นะฮะ Texas Sandy นะครับปรับจากที่96ไอ้98 wave เป็น 168 wave นะทุกคนต่อไปเป็นแบนกิ๊กเพร์ลนะโอ้โหตัวนี้บอกเลยครับ buff โหดจัดๆเลยทุกคนนี่ฮะ127 wave เป็น 210 wave นะครับโคตรเวอร์โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับต่อไปเป็นแบนกิ๊ก SpongeBob นะฮะไม่ปรับเพิ่มเพราะว่าเก่งอยู่แล้วครับ210 wave เหมือนกันนะฮะต่อไป Doodle Bob นะฮะจาก86 wave เอ้ย85 wave นะฮะเป็น224 wave นะฮะทุกคน ส่วนดีมเพทริกนะครับเก่งอยู่แล้ว over อยู่แล้วนะครับเขาไม่ปรับเพิ่มนะเพราะมันเก่งตั้งแต่ไหนแต่ไรอย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันเก่งโคตรๆอยู่แล้วนะครับตัวนี้เหมาะกับการใช้งานสุดๆเลยนะต่อไปเป็น Flying Dutchman นะทุกคนจาก 127 wave เป็น 210 wave นะทุกคนเพิ่มมาอีกแล้วนะฮะต่อไปเป็น Global SpongeBob นะครับตัวละคร Limited ใหม่นะฮะก็แข็งแกร่งอยู่แล้วครับตัวนี้นะฮะ เป็นตัวละครไม่เชิง Limited ดิประมาณแบบหาได้เหมือนซีไลโน่ทุกคนนะฮะก็ 210 wave ก็เก่งอยู่แล้วครับไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มก็ดีแล้วนะฮะต่อไปเป็น Handsome Squidward นะครับจาก 99 wave เป็น 182 wave นะทุกคนก็ปรับขึ้นมาอีกนะฮะต่อไปเป็นโจโจ้นะโจโจ้นี่ก็เก่งอยู่แล้วนะ buff เพิ่มมาอีกแล้วเป็น 224 wave นะทุกคนจาก 211 wave นะฮะต่อไป Miss Apple นะทุกคน 169 wave นะเป็น 210 wave นะต่อไป Mr. Krabs นะทุกคน 113 wave นะเป็น 197 wave นะทุกคนต่อไปเพอร์กินเพอร์กินนะทุกคนเพิร์ดเพอร์กินนะฮะตัวละครนี้นะไม่ buff เพิ่มเพราะมันเก่งอยู่แล้วนะครับ225 wave นะฮะต่อไปเป็นแพลงตันนะ99 wave เป็น 182 wave นะครับต่อไปเป็นสโนว์มันล็อกนะทุกคน 113 wave เป็น 210 wave นะฮะ โอเค ต่อไปเป็นสปอตนะสปอตนี่เก่งอยู่แล้วครับไม่ buff เพิ่มนะ225 wave นะครับผมต่อไปเป็นทันโก้คาเลนนะทุกคน 99 wave นะเป็น 224 wave นะครับต่อไปเป็นเซอร์ลิงสตาร์ฟิตนะตัว limited ตัวแรกที่จะอยู่ใน choice นี้นะทุกคนก็จาก 111 wave เป็น 182 wave เก่งขึ้นมาอีกนิดนึงนะทุกคนเก่งมากครับ ต่อไปนะทุกคนเป็น Easter Bunny SpongeBob นะทุกคนเก่งอยู่แล้วครับ224 wave นะทุกคน ต่อไป Olympian SpongeBob นะครับยังไม่มีบอกนะครับเป็นขึ้นตัวงงๆนะฮะยังเขาไม่ได้บอกเฉลยนะฮะต่อไปเป็น Band Geek Mister Krabs นะทุกคนจาก 154 wave เป็น 200 wave เลยนะโคตรเก่งนะทุกคนนะ buff มาโหดจัดเลยนะฮะต่อไปเป็น Band Geek Mister Puff นะผมจาก 154 wave เป็น 239 wave ถือว่าเก่งขึ้นมากเลยนะฮะต่อไปเป็น Bird นะ Bird ได้ 252 wave ไม่ต้อง buff เพิ่มนะเก่งอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะเป็นตัวStar Pass นะทุกคนเป็นตัวที่ต้องใช้เติมตังค์ซื้อเอาเท่านั้นนะครับทุกคน Bubble the Dolphin นะครับทุกคนจาก 196 wave เป็น 253 wave นะ buff ขึ้นมาเก่งขึ้นนะต่อไปกัปตันแมกมานะครับทุกคนจาก 126 wave นะเป็น 238 wave นะเก่งขึ้นมาอีกนะฮะต่อไปครับ Caveman SpongeBob นะทุกคนเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะตัว Star Pass อันแรกของเกมเลยนะทุกคน 56 wave ตอนแรกนะฮะตอนนี้ปรับเป็น 266 wave โคตรเก่งเลยทุกคนนะเก่งเวอร์เวอร์จัดๆเลยนะต่อไปเป็น Dirty Dan นะฮะ126 wave 100ก็ปรับเป็น 197 wave อันนี้ผมแอบผิดหวังนิดนึงนะ ปรับน้อยมากเลยนะฮะ ต่อไปเป็น GG Rock นะทุกคน GG Rock เก่งขึ้นมาอีกนิดนึงนะทุกคน จากแต่ก่อนนะฮะตัว GG Rock ก็เป็นตัว game pass เหมือนกันนะทุกคนนะฮะ ก็จากแต่ก่อนเป็น 182 wave นะฮะ ตอนนี้ก็เป็น 224 wave นะครับทุกคน ต่อไปเป็น Handsome Plankton นะครับทุกคน Plankton หน้าหล่อนะครับ เป็นตัวStar Pass อันเก่าที่เพิ่งถอดออกไปนะครับทุกคน ก็จาก 196 wave นะ เป็น 238 wave นะ เก่งขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ต่อไปเป็น Hibernation Sandy นะทุกคน Hibernation Sandy นะ ปรับมาโหดจัดๆเลยทุกคนนะฮะ ก็จาก 126 wave นะฮะ เป็น 252 wave นะทุกคน ต่อไป King Neptune นะ buff มาโคตรโหดเหมือนกันนะครับ จาก 42 wave นะฮะ ตอนนี้ไปได้ถึง 253 wave เลยครับทุกคน ต่อไปเป็น Lord Portuguese นะทุกคน อ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะตัวนี้นะฮะ ก็เป็น 252 wave เท่าเดิมนะครับ ไม่ปรับเพิ่มนะ ต่อไปเป็นแมนเลนะครับ แมนเลก็ buff มาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ 98 wave นะ เป็น 224 wave นะทุกคน ต่อไปเป็น Mermaid Man นะครับผม จาก 42 wave นะฮะ เป็น 238 wave โคตรนี้โคตรเก่งทุกคนแบบ buff มาโหดจัดนะ ผมชอบมากตัวนี้ Mermaid Man นะ เพราะผมมี 5 ดาว Shiny Bumbo นะแถมที่บัตรโกดด้วยนะทุกคน ต่อไปเป็น Pinhead Lurrie นะทุกคน buff มาจาก 182 wave นะฮะ เก่งอยู่แล้วนะ ตอนนี้เป็น 239 wave นะทุกคน โคตรโหด The Quickster นะฮะทุกคน ก็จากแต่ก่อนนะ 182 wave นะ ตอนนี้ปรับเป็น 197 wave นะ ขึ้นเก่งขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ถือว่าดีแล้วนะฮะ ต่อไปเป็น Realistic Fish นะทุกคน 128 wave นะฮะ ตอนนี้เป็น 238 wave นะครับ เก่งขึ้นมามากๆเลยนะฮะ ตอนนี้ค่าเฉลี่ยของตัวระดับ Mythic นะทุกคนจะอยู่ที่ประมาณ 200 wave ขึ้นนะทุกคนประมาณนี้นะฮะ ต่อไปเป็นริชาร์ดนะครับ buff มาเพิ่มเก่งกว่าเดิมอีกนะฮะตอนแต่ก่อนก็เก่งอยู่แล้วนะฮะ ตอนริชาร์ดตอนนี้นะฮะเป็น 239 wave นะทุกคน จากแต่ก่อน 210 wave นะ ต่อไปซีไลโน่ครับ มันโหดอยู่แล้วไม่ต้อง buff เพิ่มดีแล้วนะฮะ ก็ไปได้ถึง 266 wave เลยทุกคน โคตรเวอร์ โคตรโหด โคตรอันตรายนะ ต่อไป Tentacle Stranger นะทุกคน 224 wave นะฮะ ปรับเป็น 266 wave เท่ากับซีไลโน่เลยนะ เทียบเคียงซีไลโน่ได้แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้สมิตตี้บอลเบนเจอ จากเกอร์เมนเจนเซนนะฮะ ก็ปรับเป็น 112 wave เป็น 238 wave นะทุกคน ต่อไปเป็นทริปนะครับทริปเขาไม่ได้ buff เพิ่มนะครับ เป็น 239 wave เช่นเดิมนะครับ ต่อไปเป็นตัว Star Pass ล่าสุดนะ มาดาเมะแฮงฟิตนะทุกคนยังไม่มีบอกนะครับ ต่อไปมาถึงโซนของโอ้ยเหนื่อย ต่อไปถึงโซนของ Secret นะครับทุกคน นี่ฮะ Secret นะฮะ โห ไม่ธรรมดานะ Secret นะเขาบอกหมดเลยนะครับ เก่งมากเลยนะ ต่อไปเป็นอารักกันบูวอมนะทุกคน ไปได้ถึง 294 wave นะทุกคน ก็ไซบอกนะครับผมแพงตันนะฮะ280 wave นะครับเดนิสนะครับ294 wave นะฮะ เท่ากับ Alaskan Bullworm นะฮะทุกคน ต่อไปเป็นดีมแกลลี่นะฮะ buff มาคือเท่าตัวหนึ่งเลยนะทุกคนจาก 112 wave เป็น 210 wave นะเก่งขึ้นเยอะเลยนะ damage คือแรงแรงขึ้นนะฮะแต่ไม่ได้ slow แรงขึ้นนะ ต่อไปเป็นฮัสลิงเกอร์นะสแลชเชอร์นะครับผมตัวนี้นะฮะ308 wave นะทุกคน ต่อไปครับ ตัวที่โหดที่สุดในเกมนะตอนนี้นะฮะต้องติด buff ใช้นี่มัมโบนะครับทุกคนเป็นโรโบแมนทิสนะทุกคน ก็ไปได้จากปกติ 283 wave นะ ตอนนี้เป็น 336 wave นะทุกคน คือไปได้มากสุดในบรรดาทุกตัวแล้วนะณตอนนี้นะฮะ แล้วก็ซีแบร์นะครับจาก 266 wave เป็น 280 wave นะฮะ ก็ buff มาเทียบเคียงไซบอกแพงตันเลยนะครับตอนนี้ เฮ้ยแต่ผมคาดหวังซีแบร์ไว้โหดกว่านี้นะ แต่เสียดายนะมันได้แค่นี้ <laughs> โอเคครับ ต่อไปเป็นสปันเฮนนะทุกคน ตัวที่ผมใช้ประจำนะทุกคน 308 wave เท่ากับ แฮสลิงกิ้งนะฮะเอ้แฮสลิงเกอร์สแลชเชอร์นะทุกคนเท่ากันเลยนะครับ เก่งพอๆกันนะทุกคน ต่อไปเป็น King Jellyfish นะทุกคนยังเป็นงงๆอยู่นะครับ ก็โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะฮะกับอัปเดตนี้นะฮะ เป็นไงครับทุกคน อธิบายพยายามให้กระชับเข้าใจไวที่สุดนะ แต่ก็ใช้เวลานานเหมือนเดิมนะทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะทุกคนไว้เจอกันใหม่part หน้านะครับทุกคน เจอกันจ้า